อุ้ยน่ารักจังเลย ลูกแฝดแต่งตัวน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี วัน พุธหรือเปล่า อ๋อวันอังคาร อู้อู้อู้น่ารักจังเลยค่ะ ใครใครเดินมาคะ อุ้ย น่ารักจังเลยค่ะ เออ เดี๋ยวจะพาน้องเออดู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 จ้าจ้ายิ้มหวาน โอ้โห โอ้โหเดินค่ะ เดินค่ะ ต่อแตะค่ะ เพิ่งเดินเป็นค่ะ อ๋อ ต่อแตะ ต่อแตะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อพีทครับ ทุกคน พีทเองทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องแม่พีทครับ แม่พีทสอนเรื่องดีเทลยานะครับ สอนหางานครับ สอนหางานให้สมัครสกรีนบริษัทให้ ดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าจะได้งานครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนอ่ะพี่เดินไปแล้วครับนอนน้องแฝดน้องแฝด เพิ่งจะหนึ่งขวบค่ะเพิ่งจะเดินได้ น้องแฝดเพิ่งเดินเป็นทุกคนพี่ๆพี่ป้านาอาพี่ป้านาอา อ่า เป็นยังไงบ้างครับตรงนี้บ้านใครฝนตกบ้างบ้านใครเมื่อคืนเมื่อคืนแจ้งวัฒนะใช่ไหมคะ แจ้งวัฒนะท่วมค่ะมีน้ำเข้ารถด้วยนะคะเอามาแล้วค่ะต่อแตะมาแล้วค่ะ อ๋อกระแทก ฟันฟันแพทริกกระแทกกับหัวพี่พีทโอ้เจ็บนิดหน่อยเจ็บนะไม่เป็นไรลูก
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เป็นไร
เออมันก็ เอ้า <laughs> คนเราก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันได้บ้าง
มามาหาพ่อ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ คนนี้เขาชอบเล่นกล้อง
เอาบอลมาให้พ่อ
สวัสดีครับ
เอาบอลมาให้พ่อมาบอลมา
พีทครับอายุหนึ่งขวบครับทุกคนพีทเองเป็นผู้ชายครับ อืมอ่ะ เมื่อคืนแจ้งวัฒนะน้ำท่วมนะคะ งามวงวานไม่ท่วมค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีที่ติดตามนะคะขอบคุณ TikTok ดันให้มากๆเลยนะคะ ช่องครูพี่จีค่ะคลาสดีเทลยานะคะสอนหางานให้สมัครสกรีนบริษัทให้ดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าจะได้งานนะคะมีฝากงานให้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เปลี่ยนร้านทำผมใหม่แล้วนะคะไปเอ่อร้านอะไรนะ The Best Salon แทนเมื่อวานนะคะน้องดีมากน้องตั้งใจนวดนะคะ คือถ้าใครที่เขาตั้งใจทำงานเราก็สนับสนุนเขานะทุกคนเพราะว่าใช่ไหมเราเราเดี๋ยวนี้เงินมันหายากอ่ะคนมันก็ คนก็อยากได้เงินนะคะเขาส่วนใหญ่ก็ทำงานดีอะนะน้อยอะที่เราจะเจอคนที่แบบไม่อยากทำงานอะเออน้อยมากนะคะแต่ว่าเราก็เจออ่ะเจอแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาลูกไปหาหมอนะคะไปตรวจฟันค่ะ น้องฟันขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวคุณหมอนัดค่ะวันนี้อู้ เจ็บไหม ค่ะเออเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวดูนะถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่โรงพยาบาลน้องๆดีน้องๆดีเทลยาที่อยู่จุฬาภรณ์ถ้าเจอพี่ขจีทักได้เลยนะคะวันนี้นะอืม อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นำส่งไหม อ่ากำลังอยู่บ้านค่ะ เลี้ยงลูกค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามช่องคุณพี่อยู่ ชอบมากคุยเรื่องธรรมะอ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ คุณพี่ คุณพี่พูดดีนะ เรื่องธรรมงธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบฟัง ได้เลยค่ะ หายเจ็บคอยังคะที่ไอตอนนั้นน่ะเนาะ เออ หายเจ็บคอยังคะ เออ ขอให้สุขภาพดีนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนฝนตกนะคะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ แต่ฝนมันตกเนาะ เออ อ๋อ ยังนะคะ ใช่ไหม ดูแลตัวเองพี่ หมายถึงว่าแบบดูแลนะคะ เออ ดื่มน้ำจิบน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้นะคะ จีก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่งอะพอไหว เออ ไลฟ์สดชั่วโมงหนึ่งเนี่ยไม่เจ็บคอแล้วร่างกายทนได้ แต่ถ้านานกว่านั้นนะคะ มันก็จะเริ่มเจ็บคอเจ็บอะไรแล้ว เออ แล้วก็เอา เอา เอา เอาสนุกสนุกค่ะ วันละชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย พอให้มีคอนเทนต์ แอมจะได้มีคอนเทนต์ตัดไปลงช่องค่ะ ติดตามอยู่นะคะ พี่ชอบธรรมะ ธรรมะง่ายๆ ถ้าธรรมะลึกๆก็นั่น อืม อ๋อ โอเค เอ ไอ มาแล้วจ้ะ บอกว่าให้พูดเรื่องดีเทลยาและคุยเรื่องการสมัครงานและดูแลขั้นตอนต่างๆ อ่ะ มาแล้ว เอ ไอ มาแล้วเป็นไหมพี่ เดี๋ยวตอนนี้มันจะขึ้นนะ มันจะขึ้นเป็นข้อความ เอ ไอ จะไกด์ให้เรา อ่ะ โอเค พูดเรื่องดีเทลยาไหม เขาไม่ให้พูดเรื่องอื่น <laughs> ดีเทลยาก็เซลล์ขายยาในโรงพยาบาลนะคะ ก็อาชีพเซลล์นี่แหละ เออ นะคะ ก็มันก็เป็นอาชีพที่รายได้ดีเนาะ พี่เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เออ เอ๊ะ แล้วพอเราจะพูดนอกลู่นอกทางไม่ให้พูดเหรอ <laughs> ใช่ไหม มันเรื่องของเราหรือเปล่า เออ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็มันก็รายได้ดีเนาะ อย่างที่ทุกคนทราบ งงไหมคะ แล้วเราต้องทำตามมันไหมพี่ หรือว่าแล้วแต่เราเนาะ เออ เราก็พูดไปอ่ะ อย่างจีนจีก็นั่งพูดไปเรื่อย เดี๋ยวคนก็มา แล้วมันรู้นะ ถ้าพอเราจะออกนะ มันจะดันคนมาให้ แต่บางทีเราเหมือนเรากำหนดช่วงเวลาว่าบ่ายโมงใช่ไหมคะ บ่ายโมงเราต้องไปทำธุระอะไรเงี้ย เราก็ต้องไป มันจะดันคนเข้ามาใหญ่เลยนะพี่ อืม ประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละ ก็อาชีพดีเทลยาก็เป็นอาชีพที่ดี จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาเล่าจุดเริ่มต้นแบบตอนสมัยที่เราไม่มีเงินน่ะ ไม่ เราไม่ค่อยมีเงิน ใช่พี่ มันก็อย่างนั้น มันต้องมีเรื่องในหัวเนาะ เออ ตอนที่เราไม่ คือเราก็ยอมรับว่าอาชีพเนี้ยมันทำให้เราแบบว่ามาไกลได้เงินเยอะ อืม ทีเนี้ยเราก็รู้ เราอะสอนแล้วก็หางานให้น้องๆอะค่ะเยอะแหละ แล้วมันไม่จำเป็นต้องจบเภสัชไงคะ คนเข้าใจว่าต้องจบเภสัชจบเทคนิคการแพทย์ คือจบก็ดีนะ แต่ไม่จบมันก็ทำได้ มันก็เหมือนอาชีพสายทั่วไปอะ อาชีพสายทั่วไปที่ไปเป็นแอร์เป็นสจ๊วต แอร์สจ๊วตมันก็จบอะไร hospitality จบการบริการ หรือจริงจบอะไรก็ได้อะ ถูกปะมันทำได้หมดเงี้ยค่ะ ใช่อาชีพดีเทลยาก็เหมือนกันอะไรลูก
เฮียทาเพ
เฮียทำผิด
เพ
ทำเพจคืออะไร
อันนี้ขนาดแสนโล
อ๋อ อย่าทำให้ก็ดีละจริงเหรอเออเออพี่ทำพี่ทำจำได้เดี๋ยวพี่เคยทักถามพี่พี่ทำเกี่ยวกับเป็น audit ใช่ไหมฮะพี่เป็น audit ของสายการบินใช่ไหมที่อยู่สนามบินดอนเมืองใช่ไหมคะถ้าหนูจำไม่ผิด เออใช่ใช่หนูเคยถามพี่ไงว่าพี่ทำเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยใช่นั่นแหละค่ะจีทำเกี่ยวกับเรื่อง ดีเทลยาเออความจำแม่นมากเออนะคะ นั่นแหละมันก็รายได้ดีพี่มีบ้านมีรถมีเงินเลี้ยงลูกก็มาจากอาชีพนี้เลยใช่ค่ะแล้วก็มันโอเคอะถ้าสมมติเราทำ officer ใช่ไหมคะทำงานออฟฟิศอะ เราต้องทำแบบตำแหน่งระดับหนึ่งเลยที่เราได้เงินเดือนสี่หมื่นห้าห้าหมื่นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเป็น ดีเทลยาเนี่ยเงินเดือนรวมค่าน้ำมันรวม incentive เนี่ยมันสามารถสตาร์ทที่แบบสี่หมื่นห้าห้าหมื่นได้เลยถ้าเราขายได้นะอืมอย่างตอนนั้นนะที่จีแบบไม่มีประสบการณ์เลยนะคะแล้วจีมาทำอ่ะเดือนแรกจีได้แบบว่าต้องเจ็ดหมื่นกว่าใช่เจ็ดหมื่นกว่าหักหักเอ่อประกันสังคมหักโน่นหักนี้แล้วว่าเหลือต้องหกหมื่นหกมันเยอะมากสำหรับเด็กอายุแบบยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะเออมันก็มีช่วงที่แบบหลงระเริงใช้เงินนะแต่ว่าตอนหลังอ่ะไม่หลงระเริงและเก็บรู้ตัวเร็วเออมีเงินก็รีบเก็บเป็นรู้ตัวเร็วอะค่ะเออคือก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเพราะว่ามีแฟนดีด้วยแฟนก็ให้สอนให้เก็บเงินตลอดเราถึงมีทุกวันนี้มีบ้านมีอะไรมีมั่นคงทุกวันนี้นะคะเพราะเราเก็บตั้งแต่เราเล็กอายุน้อยๆอ่ะเออแต่ถามว่าเราก็มีฟุ่มเฟือยบ้างตามภาษาเด็กเนาะเราก็อยากกินอยากเที่ยวเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศเราอยากได้ iPhone สมัยก่อนใช้ iPhone นะเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ละใช้ Android นะคะนั่นแหละ เราก็ iPhone เราซื้อสดเลยนะเราไม่รู้จักคำว่าผ่อนเลยนะเพราะว่าเราเงินเราหาได้ไงใช่ค่ะแต่ว่ามันก็มีนะดีเทลยาเครื่องมือแพทย์ที่แบบว่ามันก็มีทุกอาชีพแหละคนที่แบบเขาใช้เงินเกินตัวแบบว่าหาได้หกหมื่นใช้แปดหมื่นหาได้แปดหมื่นใช้แสนหนึ่งเนี้ยมีหมด ได้เลยค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะยินดีมากยินดีมากขอบคุณค่ะนั่นแหละ มันก็มีคนที่แบบใช้เงินเกินตัวอะไรเงี้ยทุกคนมันมีทุกอาชีพเออมันอยู่ที่เรามันไม่ได้จะมาบอกว่า เป็นเพราะอาชีพดีเทลยาทำให้ฉันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่คิดว่ามันอยู่ที่เราเออมันอยู่ที่เราทุกทุกอาชีพมันเป็นหมดบางคนเขาทำงานโรงงานน่ะเขาทำโอทำอะไรเขายังแบบรู้จักเก็บเงินน่ะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะเออเขาก็ยังแบบ ได้เงินน่ะแล้วหลายๆคนนะคะที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวบางคนเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่เขาก็มาจากแบบทำงานโรงงานอะไรแบบนี้ก็มีนะทุกคนถึงบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวเราอืมอ่ะทุกคนโอ้ยินดีมากเลยนะคะพี่ละอองทำเข้ามาคุยกันจำได้จำได้ติดตามอยู่พี่เขาชอบไลฟ์ตอนค่ำๆมืดๆเออแต่เขาก็พูดดีเรื่องธรรมงธรรมะนะคะสวัสดีค่ะอ่ามีใครอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องดีเทลยานะจ๊ะกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้เลยนะคะกดเพิ่มเพื่อนแล้วเคาะหัวใจให้ด้วยนะทุกคนอืมเดี๋ยวพี่ขจีจะไลฟ์ถึงบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวจะออกไปทำธุระแล้วนะคะอ่ะ อ่าใครมีคำถามอะไรถามได้เลยเดี๋ยวจะว่าจะไปแปรงฟันนิดนึงอ่าอ่ะถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องดีเทลยาถามได้เลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนใช่ไหมเขารับเยอะนะทุกคนเออเขารับเยอะแล้วก็ เอ่อช่วงเนี้ยค่ะมันเป็นตุลาใช่ไหมเหมือนเขารับโบนัสกันแล้วเออคนอ่ะเขารับโบนัสกันแล้วก็เขาก็บางคนจะออกพอมันมีที่ออกมันจะมีที่ว่างพอมีที่ว่างเธอจะทดแทนเข้าไปใหม่ได้ เออเธอจะทดแทนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงโยกย้ายเนี่ยเอ่อคาเมชิโมะของญี่ปุ่นคือรับเงินรับโบนัสตุลาปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเปลี่ยนงานเพราะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนสมัครกันเยอะแต่ก็มีโอกาสที่เราจะเข้าไปใหม่ได้เยอะถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเป็นผู้แทนเป็นเซลล์แบบว่าเหมือนอยากจะเข้าสู่วงการนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสที่ดีมากทุกคนปลายปีต้นปีเนี่ยพี่คาจีจะมีคนอ่ะมาเรียนเยอะมากในช่วงปลายปีต้นเยอะจริงๆนะคะนั่นแหละก็แนะนำเลยถ้าเกิดใครอยากจะมาเรียนอยากให้ติวแนะแนวให้นะคะนี่กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยเธอแคปหน้าจอนี้ก็ได้อืม มันเลิศมากนั่นแหละอ่ะหรือว่าจะไปดูคอนเทนต์ในช่องก่อนก็ได้นะคะนั่นแหละอ่ะ อ่ะมาใครเข้ามาแล้วเคาะหัวใจรัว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 นะ อ่ะโอเครีบมีคำถามรีบถามเลยนะคะเดี๋ยวบ่ายโมงจะไปแล้วเพราะว่าวันนี้มาได้แป๊บเดียว เออวันนี้มาได้แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปธุระเธอ นั่งเหงาเหงาอยู่ก็เลยเดี๋ยวมาไลฟ์สดดีกว่าเออดูทรงผมวันนี้มีเออปอยหวานสระอีไปอีกว่าครับลูก เฮ้เอ้แพทริกก็ยังไงแพทริกอะเดิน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 ใหญ่เลยนะเดินใหญ่เลยนะอืม ช่วงนี้เงียบๆไหมคะใช้คนละครึ่งกันใช่ไหม ช่วงนี้ใช้คนละครึ่งกันเนาะเออก็น่าจะเออจ้าลูกเศรษฐกิจด้านล่างฐานรากหมายถึงว่าพ่อค้าแม่ขายน่าจะขายได้ดีนะคะเออ ธุรกิจขายมือถือน่าจะขายดีนะตอนนี้เพราะว่าคนซื้อมือถือใหม่ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเพื่ออะไรเพื่อเอามาเอออะไรนะอันเนี้ยคนละครึ่งคนละครึ่งอืมบางทีก็ลืมใช้แต่ส่วนใหญ่จะไปซื้อของในห้างอะค่ะพอซื้อของในห้างแล้วก็มันไม่ได้ร่วมไงเออร้านค้าในห้างมันไม่ร่วมเนาะแต่ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะไรแถวบ้านเนี่ยค่ะก็เขาเขามันร่วมอยู่แล้วนะเออถ้าร้านค้าเขาไม่ลืมบอกเออเราก็ไม่ลืมใช้เออก็ดีเหมือนกันนะจ่ายของครึ่งเดียวก็โอเคนะคะอ่ะอ่ะทุกคนอ่ะใครมีคำถามเกี่ยวกับดีเทลยานะจ๊ะรีบถามนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจะไปแปรงฟันนะจ๊ะ จะไปโรงพยาบาลเอาหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะวันนี้ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะคะพาเด็กๆไปตรวจฟันค่ะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไหนดูซิใครมาลูกพี่แพทริกใครมาใครมาแพทริกดูพี่พีทดูซิใครมาใครให้หัวใจเรา ใครให้หัวใจเราแพทริกดูบ๊ายบายก่อนใครใครใครให้หัวใจใครให้สติกเกอร์
บายบายก่อน บายบาย
ใครให้สติกเกอร์ให้หัวใจ ใครให้หัวใจเราเดิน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 ใครให้หัวใจเราเย้ พี่พีทใครให้หัวใจเราลูก อุ้ยใครให้หัวใจเราน้อง เนอะขอบคุณครับหรือยังใครขอบคุณครับหรือยังพาบะอื้อ
ขอบคุณค่ะเลีย ขอบคุณค่ะ พี่วิขา
พาบะอื้อของยายยายให้เลยว้าวว้าวนั่นยายมาทุกคนดู ดูดูดูยายสวัสดีครับทุกจ้ายายคิดถึงลูกยายคิดถึง
ครับขอบคุณค่ะ
บอกยายบอกยายแม่หาร้านสักคิ้วให้อยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวแม่หาร้านให้อยู่ ร้านหนึ่งเก้าเก้าเก้าจะพาไปสักคิ้ว เออวันเกิดนะชอบเพชรด้วยแพทริก happy birthday นะชอบเพชรหน่อยลูก Happy happy birthday ละนี่คุณยายนะเออเขา happy birthday ให้แล้วอืม อ๋อไม่มีประสบการณ์ด้านเซลล์ทำได้ไหมทำได้สินักเรียนพี่ที่มาหนูกดเพิ่มเพื่อนนะเดี๋ยวพี่อาจจะต้องไปเอ่อนักเรียนพี่ไม่มีประสบการณ์ทั้งหมดนะคะเจ็ดร้อยคนไม่มีที่ได้งานไปแล้วนะไม่มีใครมีประสบการณ์เลยคือแบบพอมาเรียนใช่ไหมพี่สอนเงี้ยค่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยการทำงานเป็นยังไง เออเขาสัมภาษณ์ยังไงเงินเดือนรายละเอียดค่าน้ำมันมันควรจะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันไม่จำเป็นแล้วแบบบางคนก็มาสาย เอช อาร์ เอช อาร์ นิติศาสตร์บางคนทำนิติบุคคลในคอนโดอ่ะเธอคิดว่าเกี่ยวไหมล่ะเป็นนิติอย่างเงี้ยบางคนเป็นผู้ช่วยหมอฟันบางคนแบบทำอะไรทำงานโรงแรมมาอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่เกี่ยวเลยอ่ะเออเขาก็แบบยังมาทำอ่ะนึกออกไหมเออทำได้ค่ะน้องหอมนี่กดเพิ่มเพื่อนนะไม่จำเป็นต้องจบตรงสายนะคะแต่ว่าต้องมีใจที่อยากจะเรียนรู้นะอยากขายอดทนอยู่นานเรียนรู้ได้อย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นคุณสมบัติที่บริษัทเขารับอืมเราก็ต้องมีรถยนต์นะคะรถยนต์นี้ได้งานก่อนนะแล้วค่อยออกรถนะเออได้งานก่อนแล้วค่อยออกรถอืม วันนี้มาแป๊บเดียวค่ะคุณยายเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปตรวจฟัน วันนี้คุณหมอนัดตรวจฟันที่โรงพยาบาลค่ะเออ เอาวันนี้ใครอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเจอพี่ขจีก็ทักได้นะคะทักได้ค่ะ อ่าอ่ามีคำถามอีกไหมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยอ๋อวันไหนวันไหนลอยกระทง day พรุ่งนี้ปะ เออไม่รู้เรื่องเลยเออลอยก็ลอยไปเถอะฉันลูกเล็กอยู่จ้าได้เลยหนูกดติดตามนะคะแล้วก็ไปดูที่พี่ปักหมุดในคลิปในช่องพี่ทำไว้หมดแล้วดูคลิปที่ปักหมุดจะมีคลิปหนึ่งที่พูดเรื่องเงินเดือนค่าน้ำมัน incentive คร่าวๆอืมแต่ส่วนใหญ่อะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่าอายุไม่เกินสี่สิบนะคะตอนนี้นะสี่สิบอืมแล้วก็ต่ำสุดที่ให้คือปวส อืม ไม่ไม่ควรเกินสี่สิบในคลิปล่าสุดอะบอกว่าสามสิบห้าไม่เกินสามสิบเจ็ดใช่ปะแต่ว่าอันนั้นมันคลิปเมื่อสองปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาขยายให้แล้วนะคะถ้าจะรีบทำต้องมานะแต่ถ้าสามหก สามสอง สามสี่อะไรนี่คือยังยังได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่นะ เรายังเบาๆอยู่เธอเออเราต้องมีจุดขายอื่นๆอืมเราอย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ไม่ไม่เสมอไปแต่ถ้าสำหรับน้องๆที่เป็นเด็กๆนะคะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ น้องๆที่เป็นเด็กๆก็บริษัทที่เขาก็ยินดีรับเด็กจบใหม่นะอย่างล่าสุดที่พี่น้องมาเรียนนะคะอยู่ปีสี่ อืมน้องอยู่นี่ไง <laughs> เนี่ยหนู อยู่ปีสี่กำลังจะจบขอบคุณค่ะ ใช่ เขาก็มาเรียนเลย อืม หนูรีบเลยพี่กำลังจะพูดว่าเขามีบริษัทที่ เอ่อ เต็มใจใช้คำว่าเต็มใจรับเด็กจบใหม่แล้ว ถ้าหนูอยากให้พี่ติวให้แนะแนวบริษัทให้บริษัทไหนดีไม่ดีหรือแบบพี่จีช่วยช่วยฝากหนูหน่อยค่ะเออบริษัทที่แบบโอเคอ่ะพี่แล้วเขาเอ็นดูเด็กใหม่นี่เลยค่ะ กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ เธอกดกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้เลยมีมีใช้คำว่าเอ็นดูเด็กใหม่ แบบว่าเขาก็เต็มใจสอนน่ะ ขอแค่ว่าให้อยู่นานๆแล้วก็แบบถ้าบริษัทเขาดีอะไรดีอ่ะเธอก็อย่าไปจากเขาอยู่กับเขาหน่อยเพราะว่านึกออกไหมบางบางทีอ่ะเธอต้องเข้าใจในมุมบริษัทด้วยเพราะเด็กเก่งอ่ะ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มีฝากงานให้ด้วย บางทีเด็กเก่งแล้วอ่ะเด็กไปอยู่ที่อื่น หนูเข้าใจ feel ไหมเออพอเราเก่งแล้วหนูโบยบินว่ะมันมันก็น่าเห็นใจบริษัทนะ แต่พี่ก็เข้าใจในมุมของน้อง แต่ว่าก็เข้าใจในมุมบริษัท คอร์สพี่นะคะ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สอนหางานให้สมัคร สกรีนบริษัทให้ดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าจะได้งานมีฝากงานให้ด้วยนะคะ เออ ก็คือ เจ็ดพัน นั่นแหละกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลย มีบอกหมดบริษัทไหนโอเค ไม่โอเค ไม่ควรไปเรื่องงงเรื่องเงินอะไรเงี้ย อืม แนะนำหมดเลยดีกว่าเราไป เรายิ่งเด็กจบใหม่ก็มัน มันจะ blank อยู่แล้วอะเออ มันเหมือนมีคนติวคนแนะแนวทางให้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วถามว่าการันตีได้งานไหม ถ้าทำตามที่พี่บอกอะมันได้ เออ นี่บ่ายโมงพี่จะรีบไปแล้วน้องควีนน้องควีนรีบแคปนะ บ่ายโมงพี่ต้องลงแล้ว พี่ต้องพาลูกไป สามีบอกว่าเร็วๆจะมาไลฟ์อะไร พี่บอกว่าไอ้พี่ต้องไลฟ์ทุกวัน เออทำไปเพื่อใคร ไม่รู้ <laughs> มันเป็นหน้าที่ เออ เอ้าน้องควีนน้องควีนกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักมาเลยนะคะ ทักเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่จะมีคลิปสามคลิปที่พี่ปักหมุดอยู่ พี่จะส่งให้หนู หนูไปนั่งดูก่อนเลย พี่จะตอบคำถามรายละเอียดเบื้องต้นให้กับหนูก่อนว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ คร่าวๆ มันเป็นอย่างนี้ อ๋อ จบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้นะ เฮ้ย ฉันน่าจะทำได้นะ เรื่องเงินโอเคหนูน้องคิดดูนะ หนูอะสตาร์ทจบมาหนูได้สามสี่หมื่นแล้วอะมันมันคุ้มมันเยอะมาก ถ้าเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน และไลฟ์สไตล์ของเธอและอะไร แล้วเธอเป็นเด็กจบใหม่อะเธอไม่รู้หรอกว่าอะไรคืองานหนักงานเบา เธอไปลุยเลย เธอจะแข็งแกร่งเลย แล้วเธอจะเหมือนกับเธอได้ของใหญ่เลยอะนึกออกไหมเออ แล้ววันแล้วมันมันดีอะหนูหนูจะตั้งตัวได้เร็วอะมันโอเคมากสำหรับพี่นะ พี่มองว่างานอะมันหนักเท่ากัน เพียงแต่ว่าเราทำงานที่เท่ากันทำยังไงที่เราได้ผลตอบแทนมากสุด เออ แล้วดีเทลยา ขอบคุณค่ะ แล้วดีเทลยามันเป็นอะไรที่แบบ มันได้เงินโอเคจริงๆอันไม่เชื่อหนูก็ไป search อืม โอเคมาน้องควีนนี่กดเพิ่มเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากเลย คุณพี่แอดต้องไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปแปรงฟัน แล้วพาเด็กๆไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวจะหา ร้านสักคิ้วให้แถวบ้านนี่แหละ ร้านดีอยู่ เขาบอกว่าพันเก้าเก้าเก้าแต่บางทีมีโปรเก้าเก้าเก้าอยู่เดี๋ยวหาให้ เออคุณพี่ก็ทำตัวดีๆนะคะ คุณพี่ เอออย่าลืมให้เงินพี่ช่อเพชรด้วย ได้เลยน้องควีนน้องควีน add พี่มานะ ช่วงนี้เขารับเยอะนะ เดี๋ยวพี่ดูงานให้หนูเข้ามาเรียน เรียนเป็นออนไลน์ Facebook กลุ่มปิดนะคะ ปรึกษาพี่ขจีได้ส่วนตัวนะ ศึกษาปรึกษาพี่ขจีได้แบบส่วนตัวหนูชำระเงินมาปุ๊บพี่ดึงเข้ากลุ่มปุ๊บก็เรียนได้เลย เออ แล้วพี่มีตัวอย่างเรซูเม่ให้หมดอะไรให้หมดบอกหมดเธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องไปแบบงงอะ่ะ พี่บอกเลยวงการเนี้ยเขาไม่ค่อยบอกกันหรอก อืมเฮ้ยไปก่อนไปก่อน พี่ต้องไปแปรงฟันทุกคน เออเดี๋ยวมาใหม่ พอบอกไปก่อนนี่มึงดึงคนเข้ามาตลอด ไปละ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ทุกคน add เพิ่มเพื่อนเลย เพิ่มเพื่อนเลย